สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Manow Channel นะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ก่อนนอนนะจะดื่มนมนะคะ แล้วก็ ทาร์ตไข่นะคะ กินคู่กันนะ คือแบบนมจืดนะคะ ที่เราดื่ม แล้วก็ทาร์ตไข่ค่ะ ดูสิ แบบ เห็นแล้วแบบอยากกินอ่ะ อือหือ เต็มคำมาก นะคะ ดูสิ อือหือ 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 แบบ อือหือ อืม นุ่มลิ้นอ่ะ นุ่มลิ้นมากทุกคน กินกับนมนะ อืมจะหล่นจะหล่น อร่อยมาก อืม แล้วก็ดื่มนมนะคะ ชิ้นต่อไปนะทุกคน หนูแบบ ร้อนๆอะ น่ากินมาก อร่อยมากนะทุกคน ระหว่างนี้ไม่กลัวอ้วนแล้วค่ะ กลัวไม่อิ่ม กลัวไม่อิ่มมากกว่า นี่ค่ะ อืม อืม ลองแล้ว อืม อีกสักคำอีกสักคำ อ๋อ เราชอบกินมาก อร่อยนะคนใครที่ใครที่ไม่ชอบกินดึกเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่า เราชอบมาก อืม อืมก็แบบ มันนุ่มมาก มันไม่แข็งทุกคน กินกับนมจืดนะทุกคน ไม่ใช่ว่า นมรสหวานนะ เพราะเรากินหวานเราก็ต้องกินรสจืดต่อ อืม โอ๊ย กรอบนอกนุ่มในนี่ต้องทาร์ตไข่นาวแล้วล่ะค่ะ เวลานี้ เวลาที่เขานอนกันแต่เรายังกินอยู่เนาะ <laughs> นี่เลยค่ะ เมนูง่ายๆสำหรับนาวนะคะ ทำกินเอง ช่วงกักตัว ก่อนนอนนะคะ เราจะทานนมนะคะ ทานนมจืด แล้วก็จะเป็น พวก ทาร์ตไข่ หรือไม่ก็จะเป็น ขนมนะคะ แต่คือก่อนนอนอ่ะ ต้อง ต้องดื่มนมก่อนนอนทุกคืนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Manow Channel นะคะ นี่เลย ก่อนนอนนะคะ นาวขาดไม่ได้เลยคือนมนะคะ แล้วก็ทาร์ตไข่ค่ะวันนี้ อ๋อ เราชอบกินมาก อร่อยนะคนใครที่ใครที่ไม่ชอบกินดึกเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่า เราชอบมาก อืม อืมก็แบบ มันนุ่มมาก มันไม่แข็งทุกคน กินกับนมจืดนะทุกคน ไม่ใช่ว่า นมรสหวานนะ เพราะเรากินหวานเราก็ต้องกินรสจืดต่อ อืม โอ๊ย อืม อืม แบบอืม อืม นุ่มลิ้นอ่ะ เต็มคำมาก นะคะ ดูสิ จืดนะคะที่เราดื่ม แล้วก็ทาร์ตไข่ค่ะ ดูสิ แบบ เห็นแล้วแบบอยากกินอ่ะ อือหือ เต็มคำมาก นะคะ ดูสิ อือหือ อ๋อ เราชอบกินมาก อร่อยนะคนใครที่ใครที่ไม่ชอบกินดึกเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่า เราชอบมาก อืม อืมก็แบบ มันนุ่มมาก มันไม่แข็งทุกคน กินกับนมจืดนะทุกคน ไม่ใช่ว่า นมรสหวานนะ เพราะเรากินหวานเราก็ต้องกินรสจืดต่อ อืม โอ๊ย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องมะนาว Channel ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาวได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ ค่ะ วันหลังนาวทำอะไรกินอีก อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กู๊ดไนท์ค่ะ